ว่ามันรู้ได้ไงวะไอ้สัส
ปะปะปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บูทบูทยิงบูทยิงบูทกูก็
ตี
ไอ้เหี้ย
ยิงมึงนะเมื่อกี้
ตีบอทอย่าไปคิดมากตีบอทเรื่อยๆตีบอทเรื่อยๆ
มึงมึงเป็นฮิวเพื่อน นี่ไงไบร์ทตัวที่มึงอยากเล่นอ่ะ
ขี่ลองเกนจิเปล่า
ไม่ค่อยอยากลอง
กูก็ เล่นแล้วไม่ค่อยเข้ามือว่ะไอ้
อยากลองสไนมากกว่า
โซเยอร์เจ็ดสิบหกอ่ะ
อยากลองเกจิ
ได้เดี๋ยวกูเป็นแทงให้
มันยิงไม่ค่อยตายเฮียโซเยอร์เจ็ดสิบหก
เฮ้ยแต่โซโซเยอร์เจ็ดหกกูกูว่าโอเคนะสำหรับกูอะ
ก็โอเคแหละแต่มันไม่ค่อยตายว่ะไม่เหมือนไอ้ริปเปอร์
ไฟเลส
เว้ยไอตัวไอตัวนี้มันมีเกาะไหมเนี่ย D.Va เนี่ย
ดีว่ากดไอ้นี่กดเมาส์ขวาจะเป็นบาเรีย
อ๋อ
แต่มีเวลาจำกัดนะ
แต่ในการกระสุนข้างหน้า
แต่ว่าเป็นเกาะแบบว่าไม่จำกัดใช่ไหม
คือกันกัน projectile ทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้ามึงอ่ะ
โอเค
มันมีมันถ้ากดค้างอ่ะเน็กลองกดดิ
อือฮึ
เห็นไหมมันจะมีหลอดขึ้นมา
อ่ะฮะ
Explosive Rocket
ถ้าถ้าหมดก็คือไอ้นี่มึงจะใช้ไม่ได้ต้องรอ cooldown
โอเค แล้วตีอ่ะ
ulti คือมึงจะออกมาจากหุ่นแล้วหุ่นมันจะระเบิด
อ๋อ
แล้วตัวมันก็จะระเบิดด้วย
มึงต้องหนีออกมาเพราะว่าหุ่นมันระเบิดตัวมึงได้ด้วย
อันนี้คืออะไร
ปกติเวลาเขาเล่นเขาใช้บินข้ามแมปกัน
อันนี้คือ เรายึดไซส์
โอ้ยทำกูทุกตัวเลยจ้า
ใจเย็นใจเย็น
กูกูเย็นไม่พอกูจะตาย
โอ้ยซิกมาไอ้เหี้ยอ๋อ
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่มันตัวอะไรวะมันวิ่งเข้ามาไม่กลัวเลยนะไม่เข้าใจ
ว่ะ
เออ
ตัวมันตัวมันโคตรแข็งอ่ะ
อ๋อระหว่างกดเกาะยิงไม่ได้เหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงตาย วะ
ไม่ได้ยิงไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โห
กูงงตรงที่ทำไมD.Va พูดเกาหลีวะ
ไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรกันเจ็บไอ้สัส
มีจุดที่ยืนไม่ได้ด้วย
กำลังไป
กู เข้าไม่ได้อะ
กูยิงอัด
แทง
อยู่มาแล้ว
ให้ไป
แทงเข้าแล้ว
เอาไปก่อนเลย
แทงจะตายแล้ว
กูยิงต่อให้อยู่อ่ะ
ขาดหมอ
ไอ้เหี้ยมันว้าไปว้ามาตัวอะไรวะ
หมออยู่ข้างหลังมึงอะ
เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยตายแล้วลงหุ่น
ใช่
ใช่ใช่หุ่นมันพังก่อน
ถ้าถ้าหุ่นมึงพังมึงจะลงจากหุ่น
แล้วจะกลับมาตอนไหนอะ
อุ้ย
ก็ตอนอันติมึงเต็ม
ปล่อยเถอะ
แล้วก็ตอนมึงลงหุ่นอ่ะตัวมึงโคตรบางนะยิงโดนติไอ้นี่สามสี่ทีก็ตายแล้ว
บางเลย เฮ้ยตัวมันน่าสนใจอยู่
แต่กูเนี่ยตาย
กูโดนโล่ว่ะ กูยิงไม่ทะลุอ่ะ กูเหลือหนึ่ง
กูมาแล้วเพื่อน
ว้าตาย กันได้ไม่หมดนี่หว่าไอ้เหี้ยเกมหลอกกู
กูยิงมันไม่ตายเลยอ่ะมันถึกมากเลย
ไหนหมออยู่ไหนกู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 รีกูกับหมอกัน
มากมันถึก
มา
โอ้โหมันยิงสวนกูมาไม่กี่เมตรเองวะ
อืมอืม
อีเก็บรัวๆเลยดีแน่
จะตายแล้วตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ ไปแล้วจ้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ตูม
เออ
แล้วกูต้องกด คิว อีกรอบหนึ่งเพื่อเรียกหุ่นเหรอ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยมันยึดไปได้เก้าสิบแปด
ถ้ามึงกด คิว แล้วหุ่นระเบิดเองอ่ะ ไอ้นี่มึงจะกด
อ่ะเหี้ยตกใจ
มึงจะกด คิว เพื่อเรียกหุ่นได้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าหุ่นมึงพังอ่ะมึงต้องรอเกตถึงจะเรียกหุ่นได้
โอเค
ไหนอะแล้วมันไม่มายึดคืนอ่ะ
เดี๋ยวมันเพิ่งตาย
มันกำลังมา
ลองรอเกิด
กันหมดไง
อ๋อ
นู่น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 
ออกเกิดมาเหมือนกันนะเนี่ย
นู่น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 
เจ็บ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 หมดเจ็บหมด
มาแล้ว
โอ้ย
ทางขวาทางขวา
ลังเออ
เกมนี้วิ่งไป reload ไปไม่ได้
โอ้ โอ้
ไปครับ
โอ้
โอ้ตายแน่กูอ่ะ
ว้า ว้า
ไปจ้ะ
แพ้จ้า
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เราแพ้แล้วจ้า
แพ้แล้ว
ค่อนข้างงงว่ะเพราะยังไม่รู้เลยตัวอะไรมันยิงมาเป็นอะไร
เซโรไต อิจิ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ต้อง ต้องไปนั่งอ่านถึงจะรู้ว่าตัวอะไรมันยิงมา
มา อีกรอบนึง
ทำไม
ไม่ได้
ทำไมเสียงดีว่าไอ้นี่ตอนเป็นคอมมานด์ไว้มันเป็นญี่ปุ่น
อ๋อเกมนี้มีต่อยเมลีให้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้
มีมีตัววีตัววีลืมบอกลืมบอก
มีมีแรงด้วย
ไอ้เหี้ยกูก็ลองกดไอ้เมาส์สี่เล่นๆไอ้เหี้ยแม่งมันเป็นไอ้นี่ให้เลย แทก
เมาส์สี่เป็น default เลยอะ
เมาส์สี่กับตัววีอ่ะเป็นไอ้นี่เป็นเมลี
อ๋อ
อืมแต่กูไม่ชอบตรงที่มันเป็นตัววีนั่นแหละ
เปิดเปิดเปิด
ฟ
เอาคือไอ้เหี้ยตัวนีู้มันวิ่งเร็วจังวะกูอยากวิ่งเร็วได้บ้างอะ
แต่ละตัวไม่เหมือนกันไงเพื่อน
อืม กูไปหาที่ซุ่มยิง กูเป็นทหาร
ที่ซุ่มยิงเดี๋ยวนะ
กูก็ไม่รู้หรอก เออ
โอ้ยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้อมอ้อมอ้อมกูอ้อมให้เลย
โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมัน
โอ้ โอ้
มันบล็อก มันบล็อกไอ้นี่ไม่ได้มันบล็อกหินไม่ได้
โอ้
มันก็เป็นไอ้นี่ตายหมดแล้วเนี่ย
สวยสวยที
เฮ้ย มันมีแบบด้วยเหรอวะ
ตกดิ โดนเตะตกตายห่าเลยนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเอากระบองเหี้ยอะไรกระแทกกูไม่รู้อะ
ไอ้ตัวนั้นมันในนี่มันอย่างนั้นแหละ
โอ้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ โอ้ รอรอเพื่อนรอเพื่อนก่อนใจเย็น
บอทมันก็เก่งแหละแต่เรายังไม่รู้ระบบอะเราเลยยังไม่รู้วิธีเข้าวิธีสู้อะ
เออ
ไอ้เหี้ยเล่นเกนจิแล้ว พอเล่นกับบอทแล้วล้วงไม่ได้เลย
อ๋อ
ไอตัวที่แม่งมีโล่ที่แม่งโกงอย่างเหี้ยเลยเอาจริงๆนะ
เขาใครนะวุบ ชนให้แล้วชนให้แล้ว
เออกูเข้ามาอยู่แล้วล่ะ
เออ
ปักหูด้วยอ่ะ
อืมเออ
ปักหูด้วยอ่ะ
เรายึดคืนแล้วยึดคืนแล้ว
เอาคุณลอง
อย่างนั้นแหละไบร์ทตัวตัวมึงต้องไอ้นี่ตัวมึงต้องวิ่งไปปักฮิวไป
พยายามเล่นอยู่แต่แม่ง ยิวสู้ไม่ไหวว่ะมันยิงมาเม็ดเดียวกูก็เกือบตายเลย
มึงมึงต้องไอ้นี่มึงตัวมึงต้องไอ้นี่ take cover แล้วก็ ปักปักฮิวอะ
ปืนกูยิงสู้ไกลๆมันไม่ไหวเลยสักตัวนึงมันยิงมาทีคางกูเหลือกเลย
ไม่ มึงไอ้นี่ระยะมึงเป็นระยะกลางไม่ใช่ระยะไกล
โอ้โหอุตส่าห์ปืนไม่ดี มาละ
มาแล้ว
เนี่ยเนี่ยไอ้เฮียโล่เนี่ยกูโคตรเกลียดเลย ปักหิวให้
ไอ้เหี้ยอันนี้อันนี้ใครๆก็เกลียด
อืม โอ้โลกกูแตกแล้ว
โอ้ยโดนอะไรอ่ะ
แต่กูดันกลับนะอ๋อน
เออกูตายแล้วเพื่อนฝากด้วย
เออเออกูตาย
อ้อ
เออ
ตายเพราะไอ้อันติเทเฟอร์
ไปเร็วต้องรีบไปช่วยเพื่อน
กำลังไปกำลังไป เกมนี้มี fall damage ป่าวะ
มี หรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ไม่มีปะ
ตายตายตาย
มีแต่แบบไอ้ตกแมปว่าตายอะ โอ้ยจะเอาไหมล่ะฮะจะเอาปะล่ะ
อืม
เอาล่ะไอ้เหี้ยโล่อะตัดตั้งแบบที่อะไร เราต้องเอาให้ได้ร้อยอ่ะตายนะห้าม
ใช่
ห้ามเลย กูต้องหลบๆเนี่ยวะเมื่อกี้กูไปยืนยิงเยอะไปกูยังยิงได้ไม่เท่าไหร่เลย
อยู่หลังกูอยู่หลังกู
ค่อนข้างต้อง stick แล้วก็ cover พอสมควร
เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวกูปักฮิวทิ้งไว้ให้แล้วตัวกูจะไปเล่นที่อื่น
เกมนี้ตัว
ต้องการแค่
มาแล้วมาแล้ว
มึงตัวมึงเหมาะกับยืนอยู่อยู่กับเพื่อนมากกว่าตัวที่ต้องไปวิ่งเล่นกับคนอื่นคือตัวไอ้เวยอะ
ปักแล้วปักแล้วปักแล้วปักฮิวแล้ว
โอ้ย
เหี้ยละ โอ้โหมึงเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอวะ
เข้าเข้าทางนี้
โอ้
กูดันนะ
อ้อกูตายเหี้ยเอ้ยโดนยิงหลัง
โอ้โหกูโดนดัน
โอเค
เออ อุ้ยใช่นี่แล้วไม่ชอบเลย
อืม
เออ
แม่กูมีโล่ด้วย
เออ
สวยได้สวย
นะสัตว์
แน่นอนน้อง เก็บเอ็ด
ตัวอย่างเหี้ยเลยสัสมันมีโล่หาแม่งเหรอ
มีโลหะแพ้ เฮียอะไรวะเนี่ย
ยิงก็แรงยังเสือกมีโล่อีกไอ้เหี้ย
มันต้องช่วยเหลือกันอ่ะโอ้โอ้
มามา
เฮ้ย มึงมีโล่ทุกตัวเลยปะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
มันมีนี่มันมีตัวที่ให้โล่เพื่อนด้วย
โอเวอร์ไทม์นะ
โอ้
เออ
แทงมันตาย
กูตายกูตายเหมือนกัน
เดี๋ยวจะเดี๋ยวกูเลย
เอาให้ได้เอาให้ได้
เออ ตาย
เฮ้ย มันเดี๋ยวมันพูดเดี๋ยวมันหักกู
หมอเอล่าจะตายแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออเอาปะล่ะอ้าวกูก็ตายสัตว์
อืมกูขึ้นแล้วอืมมึงอะไรวะ อ๋อ
เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะจิตวิญญาณ
อืม
เออก็
เฮ้ย อ๋อคนอื่นเขาจริง
เฮ้ยจับ
เราก็ใส่ดูดวิญญาณเนาะ
ก็อิจิไตอิจิ
เออดีดีกว่ากันดั้มเยอะเลยเนี่ยทำไมเราไม่มาเล่นอันนี้แต่แรกวะ
ก็มันเพิ่งเปิด
อ๋อมันเปิดใช่ไหม
เออมันเพิ่งเปิด กันดั้มเปิดก่อนไง
กันดั้มเปิดก่อนนานด้วยนะประเด็นอ่ะ
เราเลยนี่เราเลยหัวร้อนจากกันดั้มแล้วมาสุขใจกับวันนี้แทน
เฮ้ยมามาเล่น
เหี้ย
อะไรอะไร
กันดั้มเปิดก่อนนานด้วยแต่คือแบบ ไม่พัฒนาเลยเหรอ
มา
ปะ
โอ้โหเกมแบบเชี่ย
เหี้ย
กูรู้เลยเกมเหี้ยอะไร
Street Fighter
สตาร์คราฟไปเลย
ไม่ใช่
โอ
Street Fighter
้ เฮ้ย
แต่กูวิ่งอยู่
อย่าแซงรถแรงไอ้น้อง
เฮ้ยกูไปหาที่ซุ่มละเดี๋ยวกูปักนิว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว
เออ
พวกมึงมีโล่กันทุกตัวเลยแบบ กูอยากรู้แค่นี้แหละ
ดัน
โอ้โหมึงถึกไปไหนเนี่ย
โอ้
กูโดนดันตกแบบละ
เฮ้ยกูตกแบบตามไอ้ไบค์อื้อเฮือ
ตัว
โอ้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 
ตัวอย่าง
อ้ายเหี้ยเอ้ย
ไอ้ชิบหาย
จะเข้าไปช่วยแม่งหันกลับมาอ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อนตกตายไปแล้ว
กำลังไปกำลังไป
ไอ้ตัวดันๆนี่ เอาลูกซองไปยัดหน้าแม่งไอ้เหี้ยคุยไม่รู้เรื่องไอ้ตัวพวกเนี้ย
รอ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 คนฮิว โอ้ยโอ้ย
โอ้โหไอ้ที่ยิงไม่เข้าเลยว่ะ
รอหมอรอหมอ โอ้โอ้หมอมายัง รอหมอ
มึงตายให้กูได้ไหมไอ้สัตว์ยิงไปแรงอยู่แล้วเนี่ยมึงไม่ล้มเลย
หมอ หมออยู่ไหน หมอเหือไอ้เหี้ยหมอกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เรามีหมอด้วยเหรอในทีมเราเนี่ย เรามีอยู่ไวล่า
โอ้
เหี้ยดันกูอีกแล้ว
โอ้ เหือ
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสู้ไอ้ตัวนี้ยังไงวะ
เป็นคำถามที่อยู่ในใจกับกูเหมือนกันกูจะสู้มันยังไงเนี่ยกูยิงมันไม่เคยตายเลย
อัพเหรอ
อืม กำลังไปกำลังไป
ไอตัวที่แม่งเป็นหุ่นยนต์แล้วแบบเหมือนไอเนี้ยลอยๆหน่อย
มามา
เจนยาต้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดัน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 เออ
มันเป็นคำถามที่อยู่ในใจ
โอ้ย โอ้ย
โอ้โดนตายแน่กูเออไอ้เหี้ย
เออ
นี่
กูเข้ากูเข้าวงอันติซิกมาในนี่เลยอ่ะ
เออ
เข้าพอดีเลยเหี้ยเอ้ย
เออกูตายอีกแล้ว
เอ้ย
เราต้องเอาคืนให้ได้ว่ะที่จะเล่นยากนะ
รอบนี้เหมือนไม่มีหมอหรือเปล่าวะกูไม่เห็นคนฮิวกูเลย
มีมีไวล่าแต่ว่ามันเป็นไวล่าไง
ฮิวกูไหมเนี่ย
เดี๋ยวฮิวให้ฮิวให้เดี๋ยวซับให้แล้วรอบนี้มา
โอ้ย อืมอืมอืม
เฮ้ยขอคนยืนด้วยหน่อยครับ
เดี๋ยวกูกูเคลียร์ให้แล้ว
อ้อ
อืม
เออ
ทำไมทำไมรู้สึกแหลกๆวะไอ้เหี้ย
อืม
เหี้ยได้สักที
ขอ
เฮีย นัดเปอร์เซ็นต์เดียวเราจะแพ้อีกไม่ได้เลยนะ
ขอคนยืนด้วยครับ
เป็น
มายืนเลยนี่เล่นลูซิโอให้ละ
ว่าเกนจิไปเล่นกับคนเนี่ยน่าจะโอเคกว่าเล่นกับบอทไอ้เหี้ย
ที่กูว่าบอ
บอท
บอดแม่ง
ทเกมนี้ไม่เก่งกับบางคนดิกูพูดตรงๆเลย
แม่งสับ
กูล้วงไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่
บอทไม่เก่งชิบหาย
ไม่แบบแบบ trick on the pan อ่ะ
เฮ้ยหมอ
มาอะไร
เอ็น
ดิ
โอ้นั่นไง
ไมแล้วเหี้ยเนี่ย
อืม อืมอืม
เอาละเอาละ
อืม โอ้ โอ้
มึงมาดิวะไอ้เหี้ยมันคือกลัวอะไรสัตว์
ไอ้
เออ
ไอ้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้ย ไอ้
คือ ตัวกูบางหรืออะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยคีกูล้ม
ใช่ตัวบาง
เอือคีกูนอน
คือกูกูก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะ
เฮ้ยเราจะแพ้แล้วเราจะแพ้ไม่ได้
ได้
แพ้แล้วไอ้สัตว์
อืม
นานี้
ขึ้นขึ้นดิฟวีแล้วแม่งเฮ้ยเรากำลังจะแพ้แพ้แล้วไอ้เหี้ย เออ
เอา ไอ้นี่
ระเบิดตอนช็อตเมื่อกี้สวย
แล้วทำไมต้องเป็น skin ไอ้นี่หนึ่งวะเน็ก
มัน setting เป็น default ไง default มันเป็น setting หนึ่ง
นี่นี่ชนแม่งหมด
โอ้
ชนหมดจากนั้นไอ้เน็กก็อ้าว
ต้องไม่มีต่อ
เดี๋ยวนะ
นึกว่านึกว่าจะเป็นช็อต ulti สวยๆเก็บสี่
กูกูเก็บสี่เก็บห้าหลายรอบมากเลยไม่ใช่ไม่ใช่ช็อตนั้นเหรอ เมื่อกี้ว่าช็อตอะไรอะช็อตชนกูเหรอ
บอกแล้วอะ บอกแล้ว บอกแล้วว่าเกมเนี้ยมัน
เออมึงขับขับชน
เอ็ม วีพีกู
ขับขับ
เกมนี้มันแปลก
คือช็อตช็อตขับชนเนี่ยแหละ
ไอ้นี่แปลก
อันนี้ไปเล่นกับคนได้ยัง
เออ
ๆห้าแมตช์
เออเกลียด
กับบอทอะ
เพิ่ง